สวัสดีครับพี่น้องเอฟซีสู่ผู้สู่คนเนาะครับ มื้อนี้บ้านเฮาจ่อยอีสานพามานึ่งบักหอยเนาะครับ หอยงมมาเมื่อวานนี้เนาะครับพี่น้องครับ ครับหอยเนาะครับ อันนี้ผมเอาใบตะเภาฮองไว้ข้างล่างเนาะครับพี่น้องครับ ใบตะเภาเนาะครับพี่น้อง เอาใบตะเภาฮองไว้ข้างล่างเนาะครับ แล้วก็สิใส่หม้อเนาะ แล้วก็สิเอาน้ำใส่เนาะครับพี่น้อง น้ำใส่หม้อแล้วก็ตั้งไฟเนาะครับ ครับ บักหอยอันนี้เนาะครับพี่น้อง นึ่งแล้วแล้วก็สุกแล้วก็สิตำน้ำจิ้มเนาะครับพี่น้อง น้ำจิ้มเปรี้ยวๆ จักหน่อยเนาะครับ เผ็ดๆ จักหน่อยเนาะครับ บักหอยเนาะครับพี่น้อง บักหอยเนาะครับ นึ่งบักหอยเด้อมื้อนี้ครับพี่น้อง ไปครับพี่น้อง ไปนึ่งกันเลยเนาะครับ ครับพี่น้อง ตั้งไฟแล้วนะครับ ใส่แก๊สนึ่งเนาะครับพี่น้อง เร่งไฟอ่อนๆ เนาะครับพี่น้อง เฮ็ดไฟอ่อนๆ เอาเนาะครับ ใช้เวลานึ่งบ่โดนดอกเนาะครับพี่น้อง แต่ว่าคันนึ่งโดนเนี่ย หัวมันสิบ่นั่นเนาะครับ นึ่งจักคราวก็พอเนาะครับ พอมันอ้าเนาะครับ นึ่งคราวเดียวก็สิเอาเลยเนาะครับพี่น้อง กะว่าพอสุกๆ จักหน่อยเนาะครับ หอยนี่กินแซ่บนะครับพี่น้อง จะเป็นบักหอยออกรสหวานๆ จักหน่อยเนาะครับ หัวดีน่ากินเนาะครับพี่น้อง เดี๋ยวค่อยเบิ่งตอนสุกเนาะครับพี่น้อง ครับ เบิ่งน้ำจิ้มเนาะครับ แซ่บๆ เนาะครับ ปิดฝาไว้ก่อนเนาะครับพี่น้อง เดี๋ยวพอให้สุกเนาะครับ ครับพี่น้อง มาเบิ่งหอยสุกแล้วครับพี่น้องเนาะครับ อ้าจ่างป่างยิงปีกเลยบาดนี้ครับพี่น้องเบิ่ง คักแล้วครับพี่น้องเบิ่งครับ มีหอยอันนี้พร้อมกับหอยกาบ โอ้ น่ากินมากเลยครับพี่น้องเบิ่งครับ ผมว่านึ่งโดนโพดนี่ครับ หัวมันอยากน้อยลงพุ้นเลย นึ่งโดนไป เอาผัดก็ได้นะครับพี่น้องนี่ครับ คือแกะ ถ้านึ่งสุกแล้วก็เอาหัวมันนี่ผัดก็ได้เนาะครับ แกะออกแล้วครับ เอาออกแล้วก็เอาไปผัดต่อได้เนาะครับพี่น้อง ผัดใส่กะเพรา ผัดใส่บักพริกเนาะ ตาแซ่บบ่ครับพี่น้องเบิ่งครับ เนื้อน้อยก็ผัดแซ่บนะครับพี่น้อง หัวมันนี่ครับ หลุดออก บางหัวก็หัวใหญ่อยู่ครับพี่น้อง เดี๋ยวไปตำน้ำจิ้มกันเลยครับพี่น้อง บัดนี้ น้ำจิ้มหอยเนาะครับ หอยนี่ตำน้ำจิ้มเปรี้ยวๆ จักหน่อยเนาะครับพี่น้อง เผ็ดๆ จักหน่อย แล้วก็ใส่ไม้เนาะครับ เสียบจิ้มเนาะครับ จิ้มหอยเนาะครับ กับน้ำจิ้มเนาะครับ ไปๆ ครับพี่น้อง ตำน้ำจิ้มครับ ตำน้ำจิ้ม นี่ครับพี่น้อง เบิ่งน้ำจิ้มผมตำง่ายๆ เลยเนาะครับพี่น้อง ตำง่ายๆ เลยเนาะครับพี่น้อง หอยกะสุกแล้วเรียบร้อยเนาะครับพี่น้อง ใส่กับน้ำจิ้มเผ็ดๆ เนาะครับพี่น้อง มาเด้อครับ กินหอยครับพี่น้อง กินหอยกับบ้านเฮาจ่อยอีสานเด้อครับเด้อ วันนี้นึ่งบักหอยเนาะครับ น้ำจิ้มก็ตำแล้วเรียบร้อยเนาะครับพี่น้อง แซ่บๆ เนาะครับ เปรี้ยวๆ เผ็ดๆ เนาะครับ น้ำจิ้มเนาะครับ น้ำจิ้มหอยเนาะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้ล่ะครับผมเนาะครับ พามากินนึ่งบักหอยเนาะครับพี่น้อง ฝากนำเด้อครับพี่น้องเอ้ยเนาะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามบ้านเฮาจ่อยอีสานนำเด้อครับพี่น้อง น้ำจิ้มเผ็ดๆ มื้อนี้เนาะครับ นึ่งบักหอยเนาะครับ เจอกันคลิปใหม่คลิปหน้าครับผม สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ